สวัสดีครับ วันนี้ก็มาในช่วงแนะนำคำศัพท์การลงทุนนะครับ ก็มาอยู่กับคำศัพท์ที่ว่าการ break ของ Up Trend Line แล้วก็ Down Trend Line นะครับ มาพูดถึง Up Trend ก่อนนะครับ ก็คือว่าขาขึ้นนะครับ การเบรกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ขาขึ้นนะครับ แล้วก็ไปทดสอบแนวต้านนะครับ ไม่สามารถทะลุแนวต้านได้นะครับ แล้วก็ทำการกลับตัวลงมานะครับ ทะลุเส้น up trend นะครับ ว่ามันก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเบรกนะครับ ก็คือว่า เอ้ย มันกลับตัวแล้วนะครับผม จุดนี้เราจะเข้าไปทำการ short นะครับ หรือว่าทำการขายนะครับ ใครมีอยู่ก็ควรจะขายนะครับ เพื่อทำกำไรออกมานะครับ เพราะว่าต่อไปอาจจะเป็นขาลงนะครับ ส่วนการ break ของ downtrend ครับ คือว่าหลังจากที่หุ้นทำการลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาทดสอบแนวรับนะครับ อยู่บ่อยครั้งไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ อาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ทำการเบรกขึ้นไปนะครับ ทะลุแนว trend line นะครับ ทำให้เราสงสัยอาจจะสงสัยได้ว่าจุดนี้นะเป็นจุดที่เป็นเบรกแล้วนะครับ ก็คือสามารถทำการเข้าซื้อได้เพื่อที่จะให้ตรงนั้นเป็นจุดกลับตัวนะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้ในขาขึ้นนะครับ ก็จะเป็นต้นเทรนเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเรามาแนะนำกันนะครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับ ก็คือของการใช้ break ใน downtrend line หรือว่า uptrend line นะครับ คือว่าเราควรจะใช้ใน time frame ที่มีขนาดใหญ่นะครับ อาจจะเช่น หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือเป็นกราฟ day จะมีความแม่นยำมากกว่า time frame เล็กๆนะครับผม หรือว่าอาจจะใช้กับ indicator อื่นๆนะครับ เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ